สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีกุมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวีด้า ทารอท99ค่ะวันนี้อยู่กับแม่หมอพี่เพียวนะคะ ในการทำนายดวงนะคะ ประจำเดือนมิถุนายนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะ ติดตามช่องวีด้า ทารอท99เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอแล้วก็แม่หมอต้าด้วยนะคะ สำหรับดวงนะคะ ชาวราศีตุลในขอโทษนะคะสำหรับดวงชาวราศีกุมนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยดาวประจำตัวของชาวราศีกุมนะคะ อยู่ในเรือนสหัชชานะคะ ซึ่งจะอยู่ในตำแหน่งนี้ประมาณปีครึ่งนะคะทำให้ชาวราศีกุมเองเนี่ยภาพรวมจะมีในเรื่องของการต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับสังคมใหม่ๆ เพื่อนใหม่ๆ มีเกณฑ์การเดินทางมากๆเลยนะคะ เดินทางเยอะเป็นพิเศษนะคะ หรือคุณเองเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงรูปแบบวิธีการใช้ชีวิตใหม่ๆ เปลี่ยนสังคม ลองไปหากิจกรรมอะไรเสริมทำหรือลองออกไปเจอสังคมข้างนอกรอบข้างบ้างนะคะมันจะทำให้คุณมีเกณฑ์การเดินทาง หรือต้องไปเกี่ยวข้องกับสังคมใหม่ๆอยู่ตลอดนะคะ ส่วนดาวการเงินแล้วก็ดาวโชคลาภเด่นมากๆเลยทีเดียวนะคะ ดาวพฤหัส ที่อยู่ในเรือนนะคะ ราศีมีนได้ตำแหน่งเกษตรนะคะ ทั้งดาวโชคลาภดาวการเงินเนี่ยก็อยู่ในตำแหน่งที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ เพียงแต่คุณเองนั้นอาจจะต้องระมัดระวังเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทะเลาะขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานสักนิดนึงนะ เพราะดาวเสาร์ที่มาจากเรือนวินาศส่งแรงเอื้อมไปถึงดาวอังคารนะคะ ที่เป็นเจ้าเรือนสหัชชกรรมะ ปัญหาก็จะมาจากเพื่อนร่วมงาน การทะเลาะขัดแย้งกันเรื่องของเงินเงินทองทอง หรือให้เพื่อนยืม ให้เพื่อนที่ทำงานยืมเงิน ปรากฏว่าเขาดันโกงเงินคุณไปอะไรแบบนี้นะคะ หรือพอไปทวงแล้วก็เกิดเหตุให้ทะเลาะกัน ระมัดระวังปัญหาที่มาจากเรื่องของเพื่อนร่วมงานค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มวิเคราะห์จากในเรื่องงานกันก่อนเลยนะคะ การงานของชาวราศีกุมนะคะ ในช่วงเดือนนี้คือดาวอังคาร ดาวอังคารนะคะ อยู่ในราศีมีนนะคะ คือเรือนกะดุมพะนะคะ และก็ได้ตำแหน่งประนั่นเองนะคะ การงานเนี่ยถือว่ายังไม่ได้มีความโดดเด่นอะไรมากนะคะ งานที่เป็นประเนี่ยมันหมายถึงงานที่ทำให้คนอื่น งานที่ไปช่วยคนอื่น งานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการซื้อมาขายไปในหน้ากินเปอร์เซ็นต์อะไรแบบนี้นะคะ และ แต่มันก็ยังมีเกณฑ์ที่จะมีเงินนะคะ จากเรื่องของการเป็นนายหน้าคนกลางเข้ามา แต่คุณจะต้องระมัดระวังสักนิดนึงนะคะ ใครที่มีหุ้นส่วน หรือทำอะไรกับเพื่อนสังคมเพื่อนร่วมงานเนี่ยมันอาจจะก่อให้เกิดปัญหาได้นะ เพราะดาวพระเสาร์เนี่ยส่งแรงเอื้อมถึงดาวอังคาร การงานนั้นเนี่ยก็ยังมีเกณฑ์ที่จะเกิดความแตกหัก เกิดปัญหาอุปสรรคต้องเหนื่อยต้องบู๊ต้องลุย ต้องฟาดฟันกับคนในหน่วยงานอะไรแบบนี้นะคะ หรือต้องฟาดฟันกับสังคมที่ อาจจะค่อนข้างจะมีความเฮี้ยวสักนิดนึงนะคะ หรืออาจจะทำให้คุณค่อนข้างเหนื่อยกับการบุกบ่าฝ่าฟัน เหนื่อยกับสังคม เหนื่อยกับการปั้นหน้า เหนื่อยกับเรื่องของงานในหลาย ๆ ด้านเนาะ แต่การงานนั้นก็ยังจะก่อให้เกิดความมั่นคงนะคะ หรือก่อให้เกิดรายได้เข้ามาตลอดทั้งเดือนเลยนะคะ ชาวราศีกุมเนาะ เพราะดาวการงานนั้นมันสัมพันธ์กับดาวการเงิน ต่อให้จะมีปัญหาในเรื่องของเพื่อนร่วมงานบ้าง ปัญหาในเรื่องของการสื่อสารสังคมที่ไม่ดีบ้าง แต่ก็ยังเกิดความสำเร็จกับตัวเรานะคะ หรือก่อให้เกิดเงินหรือรายได้ใหม่ ๆ เข้ามาค่ะ และในเรื่องของการเงินกันบ้างนะจ๊ะ ดาวการเงินคือดาวพฤหัสนะคะ ดาวการเงินคือดาวพฤหัส แล้วก็ดาวโชคลาภก็คือดาวพฤหัสเหมือนกันดาวดวงเดียวกันนะคะ ได้ตำแหน่งเกษตร การเงินในช่วงเดือนนี้ถือว่ายังดีอยู่นะคะ เพียงแต่ ชาวราศีกุมต้องระมัดระวังสักนิดนึงในภาพรวมเนี่ยการเงินดีมีเกณฑ์ที่จะมีรายได้ใหม่ ๆนะคะ แต่ดาวอังคารเนี่ยมันมาอยู่สหัชชกรรมะมันหมายถึงคุณอาจจะต้องเสียเงินไปกับเรื่องของสาธารณะ เช่นเพื่อนมายืมเงิน เพื่อนที่ทำงานมายืมเงิน เสียเงินไปกับเรื่องของเกณฑ์การลงทุนในเรื่องของงาน เสียเงินไปกับเรื่องของหนี้สินเก่าๆอะไรแบบนี้นะคะ หรือเกี่ยวกับเรื่องของการอาจจะต้องรีโนเวทปรับปรุงในเรื่องของงานเอาเงินไปลงทุนในเรื่องของงานนะคะ เรามาระวังการใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องของคดีความหนี้สิน หรือเกี่ยวข้องกับเรื่องของกฎหมายต่างๆ นานาใบสั่งค่าปรับอะไรแบบนี้นะคะ มันจะมีเหตุอุบัติเหตุในเรื่องของการเสียเงิน รวมถึงยวดยานพาหนะ การขับรถแล้วโดนค่าปรับตรวจจับความเร็วนะคะ หรือดื่มแอลกอฮอล์เมาแล้วขับอะไรแบบนี้นะคะ มันจะมีรายจ่ายเกี่ยวข้องกับเรื่องของการขึ้นลงขึ้นศาลสิ่งที่ผิดกฎหมาย และรวมถึงการกระแทกเฉี่ยวชนและอุบัติเหตุเกี่ยวข้องกับเรื่องของรถยวดยานพาหนะด้วยนะคะ ต้องระมัดระวังให้ดีนะ การ control เงินในช่วงเดือนนี้อาจจะค่อนข้างยากสักนิดนึงนะคะ แก้เคล็ดดวงให้เสียเงินไปกับการซ่อมบ้านซ่อมรถเอารถเข้าอู่เข้าศูนย์เลยนะคะ และเสียเงินไปกับเรื่องของการทำสาธารณกุศลก็ได้นะคะ การช่วยเหลือคนยากไร้คนที่ประสบอุทกภัย หรือมีภัยพิบัติต่างๆ มันก็จะเป็นการช่วยแก้เคล็ดในเรื่องของการเสียเงินในกับสิ่งที่มันไม่ควรเสียได้นะคะ และความรักกันบ้างคะความรักของชาวราศีกุมนะคะสำหรับคนโสด ความรักนะคะดูที่ดาวอาทิตย์เนาะเจ้าเรือนปัตตนินะคะ อยู่ในเรือนพันธุนะคะ คุณเองอาจจะต้องมีความรักเพราะมีแม่สื่อนะ พันธุมันแปลว่าแม่สื่อแม่ชัก หรือพบรักจากครอบครัวแนะนำก็ได้นะคะ ครอบครัวคนในครอบครัวญาติพี่น้องแนะนำเป็นสื่อให้หรือพบรักทางช่องทางออนไลน์นะ แต่ว่าความรักของคุณนั้นเนี่ยอาจจะโดดเด่นในช่วงประมาณกลางเดือนมิถุนายนนะคะ ที่ดาวปัตตานีเข้าสู่เรือนปุตตะ จะมีรักใหม่ๆเข้ามานะ แต่อุปสรรคของคุณเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของระยะทางนะคะ ถ้าเป็นคนโสดเนี่ยหนึ่งเขาอาจจะมามาหายหายเดี๋ยวทักแชทกลับมาเดี๋ยวก็ไม่ตอบเรานะคะ หรือเขาอาจจะไม่ได้คุยกับเราคนเดียว หรือเขาอาจจะคุยกับเราเพื่อหวังผลประโยชน์อะไรบางอย่าง เช่น อาจจะอยากปรึกษาเรื่องงาน อาจจะอยากขอรบกวนยืมเงินเราอะไรแบบนี้นะคะ แล้วมันก็จะมีในเรื่องของสิ่งที่ขัดแย้งอยู่หนึ่งคุณกับเขาเนี่ยอาจจะยังปรับจูนในเรื่องของนิสัยกันไม่ได้ มีความแตกต่างในเรื่องของวัฒนธรรมภาษา การใช้ชีวิตรสนิยมไลฟ์สไตล์ที่ค่อนข้างจะสวนทางกันนะ เรียกได้ว่ารักครั้งนี้นะคะ หรือความสัมพันธ์ที่เพิ่งเริ่มต้นจะคุยที่ดูไม่ได้มีสถานะชัดเจนเนี่ย มันก็ยังดูไม่ชัดอยู่อย่างนั้นนะคะ มีความคลุมเครือในความสัมพันธ์มามาหายหายยังเอาแน่เอานอนไม่ได้นะคะ แนะนำว่าอาจจะพูดคุยกันไปก่อน เรียนรู้กัน หรือลองแลกเปลี่ยนทัศนคติอะไรบางอย่าง แลกเปลี่ยนความรู้อะไรกันบางอย่างก็ได้นะคะ เพราะคนที่เข้ามาเนี่ยเขาก็ดูเหมือนจะมีของ มีอะไรสอนคุณ หรือมีสิ่งที่เขาสามารถที่จะช่วยเหลือหรือให้คำแนะนำนะคะ หรือชี้แนะประสบการณ์อะไรบางอย่างให้คุณได้ เพียงแต่ความสัมพันธ์ในระยะยาวนั้นอาจจะค่อนข้างมีอุปสรรคสักนิดนึงค่ะ และชาวราศีกุมที่ไม่โสดนะจ๊ะมีแควนแล้วนะคะ ในเดือนนี้นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย ถือได้ว่าปัตตานีเข้าเรือนพันธุมีเกณฑ์ที่จะไปเยี่ยมเยียนญาติผู้ใหญ่ของแฟนแล้วก็คุณนะคะ แล้วพอปัตตานีเข้าเรือนปุตตาเนี่ยแฟนอาจจะทำตัวเป็นเด็ก หรือบางคนอาจจะมี plan นะคะ หลังจากวันที่ 15 มิถุนาวางแผนในการมีลูก มีบุตรร่วมกัน มีเกณฑ์การเดินทางร่วมกันนะคะ แต่สิ่งที่คุณอาจจะต้องระมัดระวังสักนิดนึงนะคะ ในเรื่องของความรักเนี่ยก็คือปัญหาในเรื่องของเงินเงินทองทองนั่นเองนะคะ เป็นปัญหายอดฮิตเลยนะคะ มันจะมีเรื่องของเงินเงินทองทองขึ้นมา เช่นแฟนคุณอาจจะมาขอยืมเงินคุณนะคะ หรือให้รบกวนให้คุณช่วยเหลืออะไรเขาบางอย่างในเรื่องเงิน ช่วยชำระหนี้สินอะไรบางอย่างให้เขานะคะ และความสัมพันธ์เนี่ยมันอาจจะมีในเรื่องของฐานะเงินทองเข้ามาเกี่ยวข้อง เช่น อยู่ไปอยู่มาก็อาจจะทะเลาะกัน เพราะว่าแฟนอาจจะช่วย support เงินเราไม่ได้ หรือรู้สึกว่าทำไมคุณหาเงินได้เท่านี้ หรือแฟนอาจจะนำหนี้นำสินนำภาระทั้งเรื่องของการเงินมาให้ทำให้เราอาจจะมีความรู้สึกอึดอัดใจ เพราะต้องเข้าไปช่วยแฟนจัดการแก้ไขปัญหาในเรื่องเงินเงินทองทอง หรือปัญหาระหว่างบุคคลอะไรบางอย่างนะคะ ในจุดนี้อาจจะต้องระมัดระวังและอดทนไปสักระยะหนึ่งก่อนนะคะ หลังจากนั้นปัญหาก็จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีนะ แฟนมีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนงาน หรือมีเกณฑ์ที่จะต้องนำเงินไปลงทุนไปจ่ายหนี้สินอะไรบางอย่างนะคะ เกิดขึ้นแก้เคล็ดนะคะ ให้อาจจะต้องถ้าในคนที่แต่งงานแล้วเนาะอาจจะต้องแยกกันอยู่สักนิดนึง อยู่กันคนละบ้านนะคะ ไปไปมามาหรือต่างคนต่างทำงานที่ส่วนเวลากันสักนิดหนึ่งนะคะ ก็จะช่วยทำให้ความสัมพันธ์ที่มันอึดอัดหรือปัญหาต่างๆ มันคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ สุขภาพกันบ้างจ้า สุขภาพของชาวราศีกุมนะคะ ดาวเสาร์ส่งแรงเอื้อมถึงดาวอังคาร ระมัดระวังอุบัติเหตุสักนิดหนึ่งนะคะ การกระแทกเฉี่ยวชนเรื่องรถยานพาหนะหรือเกี่ยวข้องกับเรื่องของข้อกระดูกกระเดี่ยวไม่ค่อยดีนะคะ อาจจะต้องกินวิตามินหรือแคลเซียมบำรุงช่วงหลัง หรือโรคที่เกี่ยวข้องกับกระดูกที่มันเป็นมายืดเยื้อยาวนานนะคะ ในระยะยาวเนี่ยมันอาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้องผ่าตัดหรือเป็นโรคเรื้อรังได้นะคะ รวมถึงการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของข้อกระดูกแขนขาเข่าแตกหัก หรืออาการฟกช้ำดำเขียวด้วยนะ ต้องระมัดระวังให้มากๆค่ะ และโชคลาภนะคะ โชคลาภของชาวราศีกุม โชคลาภของคุณนะคะในช่วงเดือนนี้นะคะ โชคลาภของคุณนั้นจะมาจากในเรื่องของเกณฑ์การเดินทางนั่นเอง มีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไปพักผ่อนหย่อนใจใกล้สถานที่ที่ติดธรรมชาติ ติดน้ำติดทะเลนะคะ หรือมีเกณฑ์ที่จะได้เจอเพื่อนเก่าๆ connection เก่าๆ หรือรวมถึงมีเกณฑ์ที่จะได้เจอเพื่อนใหม่ด้วยนะคะ จริงๆมันเหมือนกับมีในเรื่องของการออกไปสังสรรค์สมาคม ออกไปเฮฮาสังสรรค์เจอเพื่อนใหม่ๆ สังคมใหม่ๆ พักผ่อนหย่อนใจนะคุณมีโชคจากเรื่องของเกณฑ์การเดินทาง หรือได้ทำอะไรที่มันสนุกสนานทำอะไรที่มันมีความสุข หรือรู้สึกว่าคุณได้ปลดปล่อยตัวเองนั่นเองนะคะ ค่ะก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการทำนายดวงชาวลัคนาราศีกุมประจำเดือนมิถุนายนนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าแม่หมอทำนายแบบกว้างๆนะคะ ถ้าอยากจะเฉพาะเจาะจงดวงแนะนำนะคะ ให้เป็นการเช็คดวงส่วนตัวจะดีกว่า สามารถทักช่องแชท inbox เข้ามาสอบถามค่าบริการได้เลยนะคะ ชื่อช่องกับชื่อเพจเป็นชื่อเดียวกันค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง ติดตามช่องวีด้า ทารอท99เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอแล้วก็แม่หมอต้าด้วยนะคะ พบกันใหม่ใน EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ